ต้องมีการเปลี่ยนถ่ายอย่างสม่ำเสมอนะครับนั่นก็คือน้ำมันเบรก
เราจะมีเครื่องวัดความชื้นนี่นะครับ เดี๋ยวเปิดเครื่องหมายตกใจนะ ความชื้นเต็มที่คือสี่จิ้มไปสามแล้วครับ
อืมนะครับ
มันมันแก้อะไรไม่ได้ไม่เหมือนเครื่องเสีย ยังซ่อมได้เบรกไม่มีนี่จบ
ใช่ ได้ไม่มีโอกาสมาซ่อมนะครับถ้าเบรกไม่ดี
ใช่เทียบลงเขาเที่ยวต่างจังหวัดลงเขามาเบรกแตกแหกโค้ง
อ่า สวัสดีครับผมธีรพลจาก Motul Asia Pacific นะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่บอยนะครับ Inner Car Dress Up นะครับวันนี้เราสองคนก็จะพามาดูอีกหนึ่งของเหลวนะครับที่เรียกว่ามีความจำเป็นนะครับกับรถยนต์นะครับแล้วก็ต้องมีการเปลี่ยนถ่ายอย่างสม่ำเสมอนะครับนั่นก็คือน้ำมันเบรกนะครับเพราะว่าก็จะส่งผลโดยตรงต่อความปลอดภัยของท่านนะครับก็เดี๋ยวลองมาดูครับให้พี่บอย สาธิตให้ดูเลยนะครับ
นะครับ เราจะมีเครื่องวัดความชื้นนี่นะครับ เดี๋ยวเปิดเครื่องก่อน ปึ้ง เรามีเครื่องวัดความชื้นนะครับ บางคนชอบเถียงกันอยู่ว่า น้ำมันเบรกยังไม่ดำเลยไม่ต้องเปลี่ยนคุณพีถูกต้องไหมฮะ
อ่า ครับ
ผมลูกค้าหลายๆคนนะไม่เข้าใจคิดว่าน้ำมันเบรกอะใช้เถอะใช้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมจิ้มให้ดู เดี๋ยวให้ดูใหม่นะมันขึ้นขึ้นเครื่องหมายตกใจนะ ความชื้นเต็มที่คือสี่จิ้มไปสามแล้วครับ นะฮะ อันนี้มันจับอะไรมันจับความชื้นนะฮะเดี๋ยวเรามาดูนี่ผมจิ้มน้ำให้ดู เนี่ยฝานี่เป็นน้ำน้ำเปล่าๆเลยนะ พอจิ้มเข้าไป ปึ้งนี่ความชื้นคือสี่เลยนะฮะ พอ คุณพีน้ำมันเบรกเนี่ยพอมันผ่านไปสักปีหนึ่งหรืออะไรเนี่ยมันจะความชื้นมันจะเป็นไงครับ
ถูกต้องครับก็คือในในน้ำมันเบรกนะครับมันคุณสมบัติอย่างหนึ่งของมันนะครับก็คือมันจะดูดความชื้นนะครับฉะนั้นเนี่ยรถผ่านการใช้งานนะครับมีทั้งอาจจะทั้งร้อนทั้งฝนนะครับเริ่มมีความชื้นในระบบความชื้นตรงนี้เนี่ยก็จะถูกสะสมอยู่ในเนื้อน้ำมันนะครับเมื่อความชื้น สูงถึงจุดจุดหนึ่งนะครับเมื่อทำให้น้ำมันเบรกเนี่ย ความทนความร้อนของมันเนี่ยจะลดลงนะครับจนถึงจุดที่ไม่สามารถใช้งานได้
เนี่ยอย่างที่เขาลงเขากันเนี่ยแล้วเบรกแตกเบรกแตก
เบรกเฟดใช่ครับก็
อันนี้เลยใช่ไหมฮะ
อาจจะเป็นเพราะว่าไม่ได้รับการตรวจสอบหรือว่าเปลี่ยนถ่ายอย่างสม่ำเสมอนะครับเพราะว่าโดยปกติเนี่ยอย่างที่เราแนะนำลูกค้ากันนะครับก็คืออาจจะปีละหนึ่งครั้งหรือว่าทุก
นะ
สี่หมื่น กิโลนะครับ
ลูกค้าลูกค้าหลายท่านถามมานะไม่ว่าจะเป็นหน้าเพจหรือส่วนตัวแบบ แล้วผมเพิ่งรู้เนี่ยน้ำมันเบรกมีอายุเป็นวันด้วยเหรอ
อืม
แล้วปกติก็สองหมื่นสี่หมื่นโลเปลี่ยนอะไรเงี้ยครับ
อืมนะครับ
บางคนสองหมื่นโลก็จริงครับหรือว่าหมื่นโลใช้ปีละหมื่นโล
อืม
เอาง่ายๆแต่ว่าอายุอายุกิโลไม่ถึงนะแต่อายุวันมันถึงนะมันความชื้นมันเข้าไป
ใช่นะครับเพราะว่ามันก็เสื่อมสภาพลงไปทุกวันนะครับซึ่ง
ฮะ
วันนี้พี่บอยก็ได้สาธิตวิธีการตรวจสอบไปเนาะก็สามารถเข้ามาตรวจเช็คได้นะครับเบื้องต้น
นะ เรามีเครื่องตรวจเช็คนะครับเพราะนั้นไม่ต้องมานั่งงงกันเลยว่ามันชื้นไม่ชื้นตรวจปุ๊บเจอปั๊บรู้เลยว่าชื้นไหมครับตอนนี้เราเปลี่ยนเสร็จแล้วนะคุณพีก็เดี๋ยวเราใช้เครื่องเครื่องเดิมครับ
ครับ กันอีกครั้งหนึ่งอ่าลองวัดดู
วัดอีกทีว่าความชื้น จะอยู่ที่เท่าไหร่ เนี่ยหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อ่านะครับ
อยู่หนึ่งเปอร์เซ็นต์นี่มันจะมีเขียนว่าเดี๋ยวเอาออกมาก่อน โอเคเห็นไหม
อืม
โอเคนะครับอ่ามองเห็นป่ะเปิดไฟละ
อ่า ก็
อ่า
เนาะถ้าจำกันได้ในครั้งแรกที่เราวัดมันก็จะขึ้นเครื่องหมายตกใจนะครับหรือว่าเตือน
ขึ้นเครื่องหมายตกใจว่าไม่ผ่านสาม
ไม่ผ่านควรควรเปลี่ยนได้แล้ว
สามใช่นะฮะเครื่องหมายตกใจบางคนไม่เข้าใจ ตีดนี่ stop เลย สี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะมันขึ้นเครื่องหมายตกใจขึ้นมานะครับความชื้นที่โอเคมันควรไม่เกินแบบ
ก็
สองจุดห้า อย่างเงี้ยที่ยังใช้งานได้นะ
นะครับเป็นไปตามที่เราพูดคุยกันนะครับเพราะว่า
ครับ
โดยน้ำมันเบรกก็ต้องมีการดูแลเปลี่ยนถ่ายอย่างสม่ำเสมอนะครับเพื่อการใช้งานหรือว่าการใช้รถของคุณได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วก็ความปลอดภัยของตัวผู้ใช้เองด้วย
ใช่
นะครับ
ก็ง่ายๆเลยครับ ปีละครั้ง
อืมนะครับปีละครั้งแล้วกัน
ปีละครั้งเปลี่ยนถ่ายแล้วน้ำมันเบรกไม่ได้แพงนะครับ
ใช่
อ่าฮะแล้วก็ดีกว่านะครับเวลาเกิดจะไปเที่ยวต่างจังหวัดขึ้นลงเขาใช้เบรกอย่างหนักๆเอาง่ายๆใช้เบรกเยอะๆอ่ะมันเวลามันเฟดหรือว่ามันเบรกไม่อยู่แล้วมันมันมันพูดยากเนาะ
เนาะอืมนะครับ
มันมันแก้อะไรไม่ได้ไม่เหมือนเครื่องเสียยังซ่อมได้เบรกไม่มีนี่จบเลยนะครับ
ใช่ นะครับอาจจะได้ไม่มีโอกาสมาซ่อมนะครับถ้าเบรกไม่ดี
นะฮะ ใช่ ถ้าเกิดเคยดูข่าวกันที่แบบลงเขาเที่ยวต่างจังหวัดลงเขามาเบรกแตกแหกโค้ง
อ่านะครับ
อารมณ์ประมาณนั้นเบรกไม่มี
โอเค
นะครับ นะฮะฝากด้วยครับ
ครับก็สำหรับผู้ชมท่านใดครับสนใจผลิตภัณฑ์ของ Motul นะครับก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะครับรวมถึงถ้าดูคลิปนี้อยู่แล้วสนใจเข้ารับบริการแบบนี้นะครับก็ติดต่อได้ที่ Inner Car Dress Up นะครับพี่บอยก็ยินดีบริการอยู่แล้วนะครับต้อนรับทุกคนนะครับวันนี้เราสองคนก็ลาไปก่อนนะครับ
อินเนอร์ ครับผม ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ